ดิฉันมีเวลาเพียงแค่อีกนิดนึงก่อนที่จะสรุปในช่วงสุดท้ายในครั้งนี้ค่ะดิฉันขอย้ำคำถามเดิมว่าท่านจะมีท่าทีอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหา call center ให้กับพี่น้องประชาชนอย่าตอบคำถามเดิมว่าแก้แล้วเพราะที่ผ่านมารัฐบาลของเพื่อไทยได้แก้ไปแล้วมันหมดไปแล้วมันจบไปแล้วแต่มันมากลับใหม่ในรัฐบาลยุคนี้ค่ะ ตอบคำถามด้วยค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดาวิเชียรศิลป์ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ผม ก็อยากจะขอเอกสาร หรือการยืนยันว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ย การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหมดไปจริงเลยเนี่ย ผมไม่น่าจะเชื่อนะครับ หมดไป 100% เนี่ยแล้วผมก็ยังยืนยันว่ารัฐบาลนี้ นะครับก็ยัง ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนเดิมครับไม่มีลดละครับ เพราะว่าการที่เราจะไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยให้มันหมดสิ้น โดยบอกเหลือเป็นศูนย์เลยเนี่ยจากรัฐบาลที่แล้ว ผมว่าถ้าท่านไปพูดให้ใครฟังเนี่ยก็อาจจะฟังแต่ความเชื่อเนี่ยเขาอาจจะไม่แสดงออก ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่เชื่อ เมื่อวานนี้หรือวันก่อนๆนะครับก็มีคนบ่นว่าไหนว่าศูนย์ นะครับเดือนที่แล้วก็มีครับรัฐบาลที่แล้ว ไม่จริงหรอกครับ คราวนี้เราก็มาเถียงกันเปล่าๆ ก็อยากจะแสดงความคิดเห็นว่าปราบโดยสิ้นเชิง ก็ผมก็อยากให้ท่านไปทบทวนใหม่เหมือนกัน ประเด็นเรื่องการโยกย้าย อีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านบอกว่า ย้ายคนแล้วมีความผิดอะไร มติคณะรัฐมนตรี3 ครั้งที่ผมกล่าวไปสักครู่นะครับ